ดูอีกหนึ่งสาวสุดเซ็กซี่ของเราไอดอลของใครหลาย ๆ คนนะไอซ์อภิษฎาค่ะไลฟ์สดขายเสื้อผ้า แต่ว่าชาวเน็ตไม่โฟกัสเสื้อผ้า
อืม
โฟกัสแหวน
โอ้แหวนเม็ดใหญ่มากเธอล่าสุด
อุ้ยไม่โฟกัสได้ยังไงล่ะก็มันเม็ดใหญ่ขนาดนั้นเนาะก่อนหน้านี้เนี่ยเพื่อน
เออ
ๆ เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีนะนี่ เอาแคปเลยค่ะแคปเลยค่ะ
อ๋อ
หุยเม็ดใหญ่มากเลยอะ
เม็ดใหญ่เท่าไข่ห่านตาหลุดได้เลย
<laughs> เนี่ยเม็ดขอโทษนะเม็ดจะเท่าตาคุณไอซ์อยู่แล้วอะ
เออเม็ดใหญ่มาก
ใหญ่ขนาดนั้นอะ ซึ่งเพื่อนๆนะคะก็มาแสดงความยินดีแล้วก็คุณไอซ์เนี่ยยังมีแหวนเพชรเม็ดโตตีตราจองไว้ซึ่งหลายคนก็รอลุ้นอยู่ว่าเจ้าบ่าวคนนั้นเป็นใคร
อืม
เฮ้ยคนนี้ไม่ได้เปิดตัวเลยเนาะ
ไม่ได้เปิดตัวเห็นบอกว่าเป็นนักธุรกิจเป็นไฮโซด้วยเธอ
คุณไอซ์เนี่ยอาจจะเป็นอีกคนนึงที่อะพอเปิดมาเยอะๆหลายๆคนทุกคนเปิดตลอดตลอดแล้วมันต้องแบบจบไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คนนี้เลยไม่เปิดจ้ะ
ไม่เปิดดีกว่า
อยู่ดีๆแหวนมาเลยจ้ะ
แก้เคล็ดเลยแหวนมาเลยจ้ะ
เลิศเวอร์ นะซึ่ง นอกจากแหวนเพชรนะคะคลิปที่คุณไอซ์เนี่ยเป็นแม่ค้าแรกๆเนี่ยตลกมาก
อืม
คือเวลาไลฟ์ขายเสื้อผ้าเขาจะมีคำว่าแคปไงแคปเลยจ้ะแคปเลยจ้ะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นางก็งงไงนี่
นะคะ
อ่ะให้ดูต
เปิดไฟอยากเพื่อความ
อนขายของแรก
งานแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ
ว่านางจะแบบขาย
ืม
เปิดไฟอยากเพื่อความใสหรอ
เสื้อผ้า
สวยสวย
เท่านี้ไม่พอหรอ
เออ
เราต้องเปิดหรอ จริงปะเนี่ย
คนก็มาเม้นไง
แกงปะเนี่ย
เออ
ไม่ขาวไปใช่ไหมไม่น่ากลัวไปใช่ไหมอ่ะเปิดไฟสิอ่ะเปิดไฟ
เออ
เปิดแล้วก็ปิด
สวยสวย
ไม่ใช่เปิดเนี่ยหรอ
อันนี้นางขายเสื้อผ้านางเหรอเธอ
ใช่ก็
เนี่ยหรอต้องเปิดไฟหรออ่ะถ้าเปิดไฟคืออันนี้
เขามีร้านให้เช่าไง
อื
ตายแล้ว
ม
เออ
มันต้องเปิดหรือไม่เปิด
นางมีร้านให้เช่าชุดราตรีก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะที่เมเจอร์รัชโยธิน
อ่า
แต่พอช่วงโควิดปุ๊บมันก็อาจจะไม่ค่อยได้ออกงานนางก็เลยเอามาไลฟ์ขายแบบถูกๆนะคะถูกมากซึ่ง
อืม
ชุดก็หลักหมื่นนะแต่เขาก็มาขายแบบอาจจะหลักพันหลักร้อยอะไรอย่างงี้ก็มีนะคะแล้วคนก็เข้าไปเม้นไงตอนแรกที่นางขายเนี่ยนางก็ไม่เข้าใจว่ามันจะต้องอะไร1
โอ้
2 3แคปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เห็นแบบ
เนี่ยคนก็ไปเม้น เนี่ย
แล้วก็คอลึกประมาณนี้กำลังดีไม่ตัน ไม่ตันแล้วไม่โป๊เกินไปนะคะ 1,500บาท
อืม ก็ชุดนางสวยนะ
อุ้ย1,500 เอง
กางเกงที่คุณไอชอบใส่ของอะไร
อุ้ยชุดสวยขายไม่แพงด้วย
อุ้ย
อุ้ย
ดูหุ่นสิเธอ
หุ่นเสียมากเขา
นะ
ไม่ยิงจำไม่ได้แต่
เซ็กซี่อยู่แล้วคนเนี้ย
น่าจะเป็นคนสโตน
นะ เนี่ย
ไลฟ์อะไรแบบนี้
อืม
ต้องพูดว่าใครจะเอาแคป1 2 3และ add ไลน์มาได้เลย
อืม แคปไปเลยจ้ะ
จริงเหรอแม่ค้าเขาทำกันแบบนั้นเหรอสอนหน่อยมันต้องทำยังไง
ขายดีแน่เลยอ่ะ
ต้องพูดว่าใครจะเอาแคป1 2 3เพื่ออะไรอ่ะแคป
อืม
นางไม่เข้าใจไงแคปคืออะไรพูดเพื่ออะไรแกงหรือเปล่า
เออ เออเออเออ
นึกว่าคนมาเม้นเนี่ยแกล้งนาง
แคปก็คือแคปไว้ไงแล้วก็ส่งไปทาง inbox ไงให้นางไงว่าเขาจองแล้วตัวนี้ประมาณนี้
แต่คนเม้นสั้นๆไงว่าให้พูดว่าใครจะเอาลูกใครจะเอาตัวนี้แคป1
เออ
2 3นางก็ทำไมต้อง 1 2 3แต่ตอนนี้น่าจะคล่องแล้วแหละเพราะว่าขายมาสักพักแล้วนะคะ
เออเออนางก็งงเนาะไม่เข้าใจว่าอะไร อืม
รอดูแล้วกันว่า หนุ่มคนที่มอบแหวนนั้น
เป็นใคร
เป็นใคร เนาะไม่เห็นแม้แต่เงาเลยจริงๆนะ
อืม ใช่
ปกติเนี่ยมันจะต้องมีแบบ
เล็ดลอดออกมาบ้างใช่ไหม
story สถานที่อะไรอย่างนี้ไงนักสืบโซเชียลทำงานนิดนึงค่ะนะคะฝากด้วยนะคะอยากรู้เหมือนกันนะอ่ะรอติดตามกันต่อไปค่ะ
อืม